สวัสดีครับ และวันนี้คุณอยู่กับเคน ในตอนนี้ผมจะมารีวิว Prehistoric Planet episode 4 หรือว่าตอน Ocean นั่นเองนะครับ เป็นตอนที่เกี่ยวกับสัตว์ที่อาศัยอยู่ในมหาสมุทร ซึ่งตอนนี้ก็เป็นอีกตอนที่ผมมองว่านำเสนอเรื่องราวของสัตว์ทะเลได้น่าตื่นเต้น และก็ดูไปเพลินๆตลอดทั้งตอนเลยครับ และเหมือนเช่นเคยครับ นอกจากรีวิวแล้วผมจะอธิบายถึงเกร็ดข้อมูลบรรพชีวิน และข้อดีของตอนนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ในตอนนี้เราจะเดินทางมายังยุโรปเราจะเปิดเรื่องด้วยโมซาซอร์ แต่ที่ผมชอบก็คือในตอนนี้สารคดีได้นำเสนอโมซาซอร์ในแบบที่เราคุ้นเคยกัน ก็คือเป็นสัตว์เลื้อยคลานทะเลขนาดใหญ่น่าสะพรึงกลัว แต่กลับกลายเป็นว่าเจ้ายักษ์ตัวนี้ไม่ใช่จุดโฟกัสของเราครับ เพราะว่าจริงๆแล้วใน segment นี้เราจะมาโฟกัสกับโมซาซอร์อีกสปีชีส์หนึ่งที่มีชื่อเสียงน้อยกว่าครับ คือเจ้าฟอสเฟอโรซอรัสหรือโมซาซอร์ขนาดเล็กมีลำตัวยาวประมาณ 2-3 เมตรเท่านั้น ซึ่งผมชอบที่ว่าสารคดีมีการอนุมานพฤติกรรมที่เป็นไปได้ของเจ้าฟอสเฟอโรซอรัสโดยการใช้สายตาของมันในการหากินในเวลากลางคืน ในขณะที่โมซาซอร์ตัวอื่น หรือนักล่าขนาดใหญ่ตัวอื่นๆ มองไม่เห็นครับ ซึ่งก็เป็นการดึงลักษณะความเป็นไปได้ของฟอสเฟอโรซอรัสได้ดีมากๆ เพราะว่ามันมีลักษณะของสัดส่วนดวงตาเทียบกับกะโหลกใหญ่ที่สุดเมื่อเทียบกับโมซาซอร์ตัวอื่นๆ ดังนั้นมันอาจจะมีสายตาที่ดีเยี่ยม และเนื่องจากมันมีขนาดเล็กก็มีความเป็นไปได้เช่นกันที่มันจะหากินในเวลากลางคืน ซึ่งปลอดภัยจากนักล่าครับ ส่วนฉากประกอบก็เป็นแนวปะการังที่สวยงามมากๆ และยังมีส่วนสำคัญในการเป็นที่หลบซ่อนของฟอสเฟอโรซอรัสในตอนกลางวันด้วยนะครับ หลังจากนั้นเราจะเดินทางมายังอเมริกาเหนือ ที่เราจะมาดูนกน้ำโบราณเฮสเปอรอนิสที่มีความช่ำชองในการจับปลา และมีร่างกายที่ปรับเปลี่ยนมาเพื่ออาศัยอยู่ในน้ำ ออกหากินร่วมกับปลายักษ์ซีแฟกตินัสเจ้าปลาตัวนี้มีชื่อเสียงอย่างมากในอเมริกาเหนือครับ เพราะว่าเป็นปลาที่มีการค้นพบตายคาที่ขณะพยายามกินเหยื่อขนาดใหญ่ครับ แสดงให้เห็นว่าเจ้าปลาชนิดนี้มีพฤติกรรมดุร้าย โดยสามารถกินเหยื่อขนาดใหญ่ได้ในคำเดียวครับ ซึ่งเจ้าซีแฟกตินัสเองก็มีความยาวถึง 4.2 เมตรอยู่แล้ว ดังนั้นบางทีถ้าปลาขนาดเล็กมีไม่พอ เจ้านกเฮสเปอรอนิสก็เป็นหนึ่งในเมนูของมันเช่นกัน โดยส่วนตัวผมชอบมุมที่นักล่ากลายเป็นผู้ถูกล่ามากๆนะครับ ดูมีสีสันและน่าติดตามมากๆ แต่สุดท้ายแล้วเจ้านกเฮสเปอรอนิสบางตัว ก็สามารถใช้ข้อได้เปรียบเรื่องความคล่องตัวในการหนีรอดจากปลาซีแฟกตินัสได้นั่นเอง แต่ด้วยความที่เป็นปลาที่ตะกละอยู่ตลอดเวลา สุดท้ายแล้วซีแฟกตินัสที่ตัวเล็กกว่าก็ยังคงเป็นอาหารอยู่ดี จัดว่าเป็นอีกหนึ่งช่วงที่มีความน่าตื่นเต้น และได้เห็นสัตว์กลุ่มอื่นๆ อย่างนกเป็นตัวละครหลักใน sequence นี้ด้วย ในตอนต่อมาเราจะกลับมาบริเวณชายฝั่งของยุโรป ซึ่งในตอนนี้คลื่นมหาสมุทรได้พัดพาเอาไข่ของหอยแอมโมไนต์นับพันพันฟอง พัดเข้าฝั่ง เมื่อน้ำลดลง พวกแอมโมไนต์น้อยเหล่านี้เมื่อฟักออกจากไข่จะเปรียบเสมือนอนุบาลเล็กๆของพวกมัน ทำให้มันสามารถอาศัยอยู่ได้โดยปราศจากนักล่าครับ ซึ่งตอนนี้ผมค่อนข้างที่จะชอบเลย เพราะว่าเราจะได้เห็นเหล่าแอมโมไนต์น้อยตัวเล็กน่ารักนะครับ ฟักออกมาจากไข่ แต่เมื่อกระแสน้ำลดลงมากเกินไป จะทำให้บริเวณนี้แห้งเหือด กลายเป็นทราย ดังนั้นพวกเหล่าแอมโมไนต์น้อยเหล่านี้ จึงต้องหาวิธีในการเอาตัวรอดเดินทางกลับไปยังมหาสมุทรให้ได้ ซึ่งตอนนี้ผมชอบมากๆนะครับที่พวกหอยได้มีการใช้กลยุทธ์ผลักดันกันเอง ให้เหมือนกับว่าเป็นมวลมหาหอย ดันตัวเองลงมหาสมุทรได้สำเร็จ แต่ว่าบางตัวก็ถูกทิ้งท้ายไว้ให้กลายเป็นอาหารของสัตว์บก อย่างลูกไพโรแรปเตอร์ที่มา cameo ในตอนนี้ด้วย ซึ่งเป็นช่วงที่ค่อนข้างน่าอัศจรรย์ครับว่าสัตว์อย่างหอยสามารถแสดงพฤติกรรมอันชาญฉลาดเหล่านี้ได้ด้วย และเสียงเพลงบรรเลงขณะที่หอยพวกนี้เดินทางกลับสู่มหาสมุทรได้สำเร็จก็น่าพึงพอใจไม่น้อยเลยครับ ส่วนตัวที่โชคร้ายก็กลายเป็นปรากฏการณ์สังหารลูกสัตว์ที่มากที่สุดในบรรดาประวัติ BBC เลยครับ ผมนับไม่ถ้วนเลยว่ามีลูกหอยตายกี่ตัวในฉากนี้ เรื่องแบบนี้ BBC เขาไม่แผ่วจริงๆนะครับแต่ที่ผมสังเกตเลยคือ CG ของหอยในตอนนี้ค่อนข้างที่จะ drop ลงเล็กน้อยนะครับ บางฉากเราดูออกได้เลยว่านี่แหละคือ CG ไม่ได้ให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเราดูสารคดีสัตว์โลกจริงๆ ด้วยความที่เป็นแอมโมไนต์ก็เลยอาจจะทำ CG ตัวใสๆยากนิดหนึ่งนะครับ ต่อมาเราจะเดินทางมายังกลางมหาสมุทรแปซิฟิกในยุคครีเทเชียสครับ เราจะมาพบกับตัวละครเก่าทั้ง 2 ตัวเลย อย่างโทแรงกี้ซอรัสและโมซาซอรัสเจ้าเก่าครับ โดยในตอนนี้ค่อนข้างมีการนำเสนอการล่าของโมซาซอร์ในรูปแบบใหม่ครับ โดยเจ้าโมซาซอร์ตัวนี้จะมีเทคนิคการล่าเหยื่อที่ค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงนะครับ หลังจากที่มันสังเกตฝูงโทแรงกี้ซอรัสที่มาหาอาหารได้สักพัก มันก็จะซุ่มโจมตี โดยการว่ายเข้าไปใต้ฝูงโทแรงกี้ซอรัสและขดตัวเป็นรูปตัว C เพื่อเตรียมตัวที่จะสปริงตัวเองขึ้นไปหาเหยื่อครับ ซึ่งสอดคล้องกับวิธีการล่าเหยื่อของปลาหลาย ๆ ชนิด ที่มีการงอตัวก่อนพุ่งโจมตี หรือแม้กระทั่งการพุ่งจากด้านล่างคล้ายกับฉลามขาว ก็เป็นวิธีการอนุมานที่เป็นไปได้ว่าโมซาซอร์ขนาดใหญ่ ก็อาจจะมีวิธีการซุ่มโจมตีในรูปแบบเดียวกันครับ โดยครั้งแรกเจ้าโมซาซอร์ตัวนี้พลาดไป เหยื่อของมันหนีไปได้ครับ และที่ผมชอบเลยก็คือ สัตว์นักล่าส่วนใหญ่มักจะพลาดเวลาล่าเหยื่อครับ บางครั้งอาจจะพลาดมากกว่าสำเร็จซะอีก ซึ่งพบเห็นได้ในสัตว์ปัจจุบันครับ และท้ายที่สุดเจ้าโมซาซอร์ตัวนี้ก็ลองอีกครั้ง แต่กลับกลายเป็นว่ามันลองกับตัวลูกอิลาสโมซอริดที่อ่อนแอกว่า และไม่มีประสบการณ์ครับ และมันก็ประสบความสำเร็จเกิดเป็นภาพที่น่าสวยงามของเจ้าโมซาซอร์กระโดดงับเหยื่อ และด้วยความที่มันเป็นสัตว์ใหญ่ แค่แรงปะทะของการโจมตีเพียงอย่างเดียว ก็รุนแรงพอทำให้เหยื่อตายคาที่ขณะปะทะทันที โดยไม่จำเป็นต้องออกแรงสังหารเหยื่อภายหลังอีกด้วย และก็เป็นเรื่องดีที่ในสารคดีนี้ เราจะได้เห็นมุมมองสองด้าน ของนักล่าที่บางครั้งก็สำเร็จ และบางครั้งก็ล่าไม่สำเร็จครับ ในฉากต่อมาเราจะเดินทางกลับมายังยุโรป มาดูฝูงลูกแอมโมไนต์ที่รอดชีวิตไปได้ในตอนแรก กระแสน้ำมหาสมุทรได้พัดพาพวกมันมายังทุ่งหญ้าทะเล ที่ชายฝั่งทวีปยุโรปครับ โดยในตอนนี้เราจะได้พบแอมโมไนต์หลากหลายสายพันธุ์ ซึ่งบางตัวเราก็ไม่เคยรู้จักมาก่อน และบางตัวก็มีหน้าตาประหลาดมากๆครับ อย่างเช่นแบ็คคูไลทิสซึ่งมีกระดองยาวเรียว และออกหากินบริเวณก้นทะเล หรือแม้กระทั่งเจ้าดิโพลโมเซรัสที่มีลักษณะกระดองขดยาวเฟื้อย เหมือนกับคลิปหนีบกระดาษเลยครับ และท้ายที่สุด ผู้บรรยายก็แนะนำให้เรารู้จักสายพันธุ์ที่แท้จริงของเจ้าแอมโมไนต์น้อยที่เราติดตามกันมาครับ จริงๆ แล้วมันมีชื่อว่านอสตอซิรัส และมีหน้าตาที่แปลกประหลาดไม่แพ้เพื่อนเลย ซึ่งในช่วงนี้เป็นตอนที่เราจะได้เห็นแอมโมไนต์หลากหลายสายพันธุ์ และน่าตื่นเต้นมากๆสำหรับผมนะครับ ผมชอบที่ว่าในที่สุด สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังในท้องทะเล ก็ได้มี sequence เป็นของตัวเองบ้าง และมีความโดดเด่นทุกตัวจริงๆนะครับ และก็น่าจะเป็นปรากฏการณ์ที่เราจะได้เห็นเหล่าแอมโมไนต์นับร้อยตัว อาศัยอยู่ร่วมกันอย่างน่าทึ่ง และผู้บรรยายยังได้กล่าวด้วยว่าเหล่าแอมโมไนต์ได้ครองโลกมาราว 400 ล้านปี ทำให้พวกมันขยายพันธุ์ออกไปจนมีความหลากหลายมหาศาลมากๆ ยิ่งกว่าไดโนเสาร์ครับ และสุดท้ายเลยผมชอบซาวด์แทร็กของตอนนี้มากๆ บรรเลงออกมาได้มีความแปลกประหลาดสะท้อนถึงแอมโมไนต์แต่ละตัวที่มีหน้าตาไม่คุ้นเคย และเมื่อถึงฉากที่พวกมันอยู่รวมกัน เพลงซาวด์แทร็กจากรู้สึกพิศวงกลับกลายเป็นรู้สึกความอลังการและน่าทึ่งของเหล่าสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังเหล่านี้ทำให้ผมรู้สึกว่าแอมโมไนต์พวกนี้มันช่างเท่จริงๆนะครับ ในตอนสุดท้ายนี้ เราจะเดินทางมายังแอนตาร์กติกา เราจะมาดูเจ้าอีลาสโมซอร์ที่ชื่อว่ามอเทอร์เนเรียครับ ซึ่งเป็นอีลาสโมซอร์ที่มีความพิเศษมากๆ นอกจากผิวหนังที่มีไขมันสะสมเพื่อป้องกันความหนาวเย็นในแอนตาร์กติกาแล้ว มันยังมีลักษณะของฟันล่างที่แบะออกข้างและโค้งลง เมื่อมันปิดปากจะเหมือนกับซี่กรองครับในการกรองเอาสัตว์ขนาดเล็กที่อยู่ตามพื้นมากินเป็นอาหาร ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ว้าวมากๆสำหรับผมนะครับ เพราะว่าผมไม่เคยรู้จักกับเพลซิโอซอร์ตัวนี้มาก่อนเลย และพฤติกรรมของมันก็ไม่เหมือนกับเพลซิโอซอร์ตัวอื่นเลยนะครับ จัดว่าเป็นการนำเสนอสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่มีหน้าตาเป็นเอกลักษณ์ และพฤติกรรมที่มีความเป็นไปได้สูง และไม่เคยพบเห็นในอีลาสโมซอร์มาก่อนเลย จัดว่าเป็น segment ที่ดีมากๆครับ ผมรู้สึกทึ่งในการนำเสนอของเพลซิโอซอร์ตัวนี้จริง ๆ และด้วยสภาพอากาศที่โหดร้ายมากๆ ดังนั้นก็จึงน่าทึ่งไปอีกที่มีสัตว์อย่างเพลซิโอซอร์สามารถปรับตัวและอาศัยอยู่ในพื้นที่เหล่านี้ได้ และปิดท้ายด้วยประโยคสุดอลังการของเดวิดแอตเทนเบอร์ที่กล่าวว่าสัตว์ที่เก่งในการปรับตัวที่สุดก็ย่อมสามารถหาวิธีในการเอาชีวิตรอดในโลกดึกดำบรรพ์แห่งนี้ โดยรวมแล้ว episode นี้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ แล้วก็เต็มไปด้วยสัตว์น้ำที่มีพฤติกรรมที่น่าทึ่งมากๆหลายตัวเลย แล้วยิ่งฉากเป็นท้องทะเลขนาดใหญ่ ตั้งแต่ปะการังไปถึงทะเลลึกและชายฝั่ง รวมไปถึงทะเลในแอนตาร์กติกา รวมไปถึงลักษณะการถ่ายทำที่สวยงาม ทำให้เรารู้สึกว่าสถานที่เหล่านี้ดูมีมนต์ขลังมากๆเลยในตอนนี้ แต่ท้ายที่สุดเลยผมยังรู้สึกว่าสัตว์น้ำนะครับยังมีความหลากหลายน้อยนิดหน่อย แล้วก็มีการ reuse โมเดลสัตว์จากภาคที่แล้วมากเป็นพิเศษในตอนนี้ แต่โดยรวมก็ยังคงดูสนุกและอลังการไม่แพ้ตอนอื่นๆเลยจริงๆนะครับสำหรับตอน Ocean นี้จัดว่าดีงามมากๆสำหรับใครที่เป็นสาวกสัตว์ดึกดำบรรพ์ในทะเลนะครับตอน Ocean นี้ก็เป็นตอนที่คุณไม่ควรพลาดอย่างยิ่งเลยนะครับคุณจะรู้สึกสมหวังแน่นอนถ้าเกิดดูจบตอนนี้ ส่วนซีนที่ผมชอบที่สุดในตอนนี้ก็คือซีนของแอมโมไนต์นั่นแหละครับ ที่มีความอลังการ ความแปลก และความหลากหลายของแอมโมไนต์มากที่สุดในบรรดาสารคดีต่างๆเลย ไม่เหมือนแอมโมไนต์ในสารคดีอื่นที่ออกมาเป็นแค่ตัวประกอบครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ มีช่วงไหนที่รู้สึกชอบเป็นพิเศษบ้างหรือเปล่า ถ้ามีก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่อง Mr. DinoDigger ด้วยนะครับสำหรับตอนต่อไปเราจะมาเจอกันในตอน North America และสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย